ตอนนี้ครูออก็ยังมาอยู่ที่อ่าหน้าโรงเรียนเนาะทุกคนตื่นเต้น และก็ดีใจมื้อนี้อ่าได้มาสัมภาษณ์ น้องๆนักเรียนอยู่โรงเรียนนี้ทุกคนโอ้ยเป็นวาสนาของ ครูออครูสาวลาวคนนี้เนาะดีใจน้องๆนักเรียนไทยนี่ บอกเลยทุกคนคือน่าฮัก ตาฮักตาแพงอะทุกคนคือแบบ คือบ่อายที่จะเข้ากล้องเนาะแล้วก็ ให้เกียรติแล้วก็แบบ ครูออก็ได้สัมภาษณ์แล้วก็ได้ถามน้องๆเนาะทุกคนสามารถไปเบิ่งคลิปน้องๆอ่า ย้อนหลังก็ได้เนาะทุกคนนี่ตอนนี้ครูออยังมาอยู่ที่หน้าโรงเรียน ให้ทุกคนเบิ่งหน้าโรงเรียนหน่อยหนึ่งเนาะก่อนอื่นหมดครูออฝากเนาะคนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ครูออได้เด้อเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะ อ่าเพราะว่าครูออมีหลายๆบ่อนที่ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะอยู่โรงเรียนนี้ อ่าไปเราไปเบิ่งนำกัน อันนี้หน้าโรงเรียนสุขุม
นวพันธ์
นวพันธ์อุปถัมภ์ครูอออ่านถูกบ่ทุกคน
อุปถัมภ์
<laughs> ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ
ซึ่ง สุขุมนวพันธ์เป็นด็อกเตอร์ที่บริจาคที่ดินให้โรงเรียนนี้
อ๋อสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียน เนาะ แล้วก็มื้อนี้ครูออก็มีตากล้องเนาะหรือว่าอ่า เขาเอิ้นว่าหยังเอิ้นตากล้องเนาะ เพราะว่า ให้ค่าขนม <laughs> คือสิ่งที่ครูออมาเห็นแล้วแบบ ฮะ มาเทื่อใดก็แบบ เขาเอิ้นว่าจั่งใดทุกคนใจหายใจหายใจคว่ำหมดเลยคือแบบ ตอนนี้ก็ ห้าหกโมงเย็นแล้วนักเรียนก็ยังเอารถมาไว้แบบนี้หั้นนะ เมื่อกี้ก็ได้สัมภาษณ์น้องนักเรียนโอ้ดีใจลืมถามน้องๆว่าน้องๆเอาข้าวมากินอยู่โรงเรียนบ่ เมื่อกี้ได้ยินน้องเราว่าเอาอ่ากินข้าวเที่ยงแต่ลืมลืมถามน้องว่า น้องเขากินจะมี
เขาไม่เอามากินกันหรอก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถามตากล้องดีกว่า
อืม
<laughs> เพราะว่าตากล้องก็เป็นคนไทยเนาะอ่า
เขามีโรงอาหารอยู่ที่ในโรงเรียน
เขาเขาเขามีโรงอาหาร
ใช่
แล้วก็นักเรียน ตอนเที่ยงนักเรียนกินข้าวที่โรงเรียนเหรอ
กินข้าวที่โรงเรียนมีโรงอาหารอยู่ข้างในเด็กจะ
อ๋อทุกคน
พอเข้าไปในโรงเรียนแล้วจะออกไม่ได้ต้องออกตอนเย็นเข้าแล้วออกไม่ได้
โอ้ ตอน
ถ้าไม่มีเหตุจำเป็น
ตอนนั้นคือครูโอมาเห็นผ้านี่เป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นสีขาวเนาะสีขาวกับสีเหลืองแล้วมื้อนี้มาเห็นเป็นสี
อืม
สีฟ้ากับสีขาวเนาะก็ได้ถามน้องนักเรียนเมื่อกี้เนาะเราเป็นอ่า
ใช่ จำได้ไหมเขาบอกว่าไง
น้องเขาบอกโอ้หลายอย่างแล้ว นี่ทุกคน เป็นเอ่อ วันเกิดของ
พระพันปีหลวง
พระพันปีหลวงเขาเอิ้นว่าพระพัน
ถ้าพูดแบบสามัญชนก็เป็นแม่ของรัชกาลที่สิบ
อ๋อ เนาะทุกคน
เป็น
นี่แหละ
พระราชินีในรัชกาลที่เก้าไง
เป็นเหตุผลเนาะนี่เป็น เหตุผลที่ว่าเขาเอาผ้านี้มาไว้เป็นสีแบบนี้เนาะ
ใช่ เป็นการเฉลิมฉลองเฉลิมพระเกียรติท่าน
อ๋อ
เป็นวันสำคัญของชาติ
เขาใส่เสื้อมื้อนี้
นี่คือกิจกรรมกิจกรรมเสื้อกิจกรรม
คือว่าเห็นทรงแบบ อ๋อเสื้อกิจกรรมเนาะ
ใช่เป็นสี
คือยังเว้า หาบ่หมดเนาะทุกคนนี่เบิ่ง
เป็นสีประจำโรงเรียน
อันนี้คือระวังทางข้ามหน้าโรงเรียน
ทางม้าลาย
อ๋อฝั่งฝั่งนั้นแม่นบ่
ใช่ครับ
อ่าที่แดงๆนั่นเนาะ
ใช่
อ๋อ แล้วอ่าอันนี้
เป็นที่
ออกมาเว้าต่อ
ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กๆ
ใจหายหมดเลยทุกคนบอกเลยว่าใจหายเพราะว่าครูออก็สองคันเนาะอยู่ลาวหั้นน่ะ รถเสียบ่ได้คืนสองคันเฉพาะของครูออ แล้วของน้องๆของญาติของเพื่อนๆโอ้หลายเลยบอกว่าหลายเนาะแบบ หลายคันที่แบบรถเสียไปจอดแล้วรถเสีย แต่นี่อยู่ประเทศไทยคือน้องๆนักเรียนเอารถส่วนตัวมาจอดไว้อยู่แบบอยู่นอกโรงเรียนอะ ทุกคนถ้าเป็นประเทศลาวเนาะนักเรียนจะเอารถมาจอดไว้ถ้าเขาเอามาเขาจะเอามาจอดไว้อยู่ที่อยู่ในโรงเรียนแล้วก็มีประตูแบบนี้แล้วเขาก็จะใส่กระแจแล้วก็มีป้อม มีนักเรียนมาเฝ้า ถ้าบ่ซั้นนี้ รถจะเสียแน่นอนแล้วมาเห็นอยู่ประเทศไทยนี่คือแบบบอกได้เลยว่าความปลอดภัยสูงทุกคน คือรถจอดบ่อนจอดอยู่ไสก็อยู่บ่อนเก่าแล้วเราจะไปเบิ่งเนาะใกล้ๆว่าเขาใส่โซ่ใส่ล็อกบ่ ถ้าเป็นอยู่บ้านครูอ๋อเนาะเขาจะใส่โซ่เนาะใส่ใส่โซ่ใส่กระแจหั้นนะทุกคน อันนี้เขาใส่บ่ เขากล้าแบบมาจอดทิ่มไว้แบบนี้หั้นนะ อู้บ่บ่มีการใส่เลยทุกคนนี่ บ่มีการใส่โซ่ใส่ล็อกหยังเลย และรถก็บ่เสียยังอยู่คือเก่า นี่ นี่แหละสิ่งที่แบบอืม น่าชื่นชมประเทศไทย ที่แบบ เฮ็ด อิหยังเอารถจอดไว้บ่อนใดก็ยังอยู่คือเก่าโรงเรียนก็ป๊าดโถ โรงเรียนมีหลายชั้น
แปดชั้น
มีแปดชั้น
มีลิฟต์ด้วย
มีลิฟต์เนาะ
มีห้องแอร์
อ๋อ
มีลิฟต์
โอ้โฮมีฮอดห้องแอร์พู้น
ห้องแอร์ก็มี
โอ้โฮ นี่คือโรงเรียนประเทศไทยมีฮอดห้องแอร์พู้น
ใช่
โอ้สุดยอดเลย นักเรียนเนาะเมื่อกี้ครูออสัมภาษณ์นักเรียนนักเรียนอ่าให้คำตอบครูออก็หลายอย่างเนาะทุกคนฝากไปเบิ่งอ่าคลิปย้อนหลังก็ได้เนาะน้องๆน่าฮักบอกเลยว่าน้องๆน่าฮักน่าฮัก
นี่กล้อง
นี่อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังนี่บ่แม่น
ไหน
ตาตำรวจบ่ <laughs> อันนี้นะ อันนี้นะ
ก็กล้องวงจรปิดไง
อ๋ออันนี้คือกล้องวงจรปิดเนาะ กล้องวงจรปิด
ซี ซี ที วี ของกรุงเทพมหานคร
โอ้ทุกคน คือแต่ฝนจิตตกนี่
ของโรงเรียนก็มีกล้องต่างหากเห็นไหมอยู่บนหลังคาเห็นไหมนะ
โอ้อันนี้บ่แม่นของโรงเรียน
อันนี้ของกทม
โอ้ทุกคนคิดว่าเป็นของโรงเรียนบ่แม่นเนาะแล้วโรงเรียนก็มีอีก
นั่นของโรงเรียน
โอ้อันนั้นของโรงเรียนจะมีกล้องแบบนั้น นี่ทางทางข้ามอ่า
ใช่
ตอนที่น้องๆมาโรงเรียนเมื่อกี้เห็นเอ่อ น้องๆแบบ มีบางคนก็มีผู้ปกครอง มาฮับฮะ อู้ตากล้องตากล้องมานี่หน่อยนึงขอถามแด่ นี่ เขาอยู่โรงเรียนเนาะอยู่ฝั่งไทยเขา ให้มาสร้างพระพุทธรูปแบบนี้บ่
พระพุทธรูปก็ไว้เป็นที่เคารพสักการะของนักเรียนไง
อ๋อ
เวลาจะไปแข่งกีฬาไปอะไรวันสำคัญอะไรงี้ก็มาขอพรขออะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เด็กอยากสอบได้ก็มาขอกำลังใจ
อ๋อเป็นที่พึ่งทางจิตใจว่าซั่นซะเนาะ
จะไปแข่งกีฬาก็ขอใช่ เป็นที่พึ่งทางใจ
อ๋อ ป๊าดโรงเรียนเขาเดี๋ยวถ่ายหน่อยหนึ่งก่อน
อืม
ตากล้องตากล้องมาเลย นี่ทุกคน แอบแอบถ่าย อ่าทางเข้าโรงเรียนหน่อยหนึ่ง สะอาด แบบสะอาดน่าอยู่เนาะตากล้องเนาะ
ใช่
นักเรียนไทยน่ารักมากชุดนักเรียนไทยคือแบบงาม ถ้าพูด ภาษาไทยก็แบบ ชอบชอบชุดนักเรียนไทย ถ้าชุดอ่าถามว่าชุดนักเรียนลาวชอบไหมก็ชอบนะก็ ภาษาลาวก็จะเอิ้นว่ามัก อืมนี่เขาจะมีพระพุทธรูป เอาไว้อยู่ในโรงเรียนเลยและรถนั่นแหละครูอ๋อ คิดว่าคลิปนี้ครูอ๋ออยากให้ทุกคนมาเบิ่ง สิ่งที่แบบ <laughs> ใจหายใจคว่ำคือ รถเขาจอดบนใดก็อยู่บนหั้นเนาะปกติถ้าเป็นอยู่ลาวเขาจะจอดไว้ในแล้วก็ ใส่ประตู นี่ทุกคน คลิปนี้ก็อยากให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นนำกันว่า อยู่ประเทศไทย นักเรียนเขาเอารถมาจอดไว้แบบนี้บ่เสียนะ แล้วก็ ถ้าเป็นบ้านเนาะถ้าเป็นโรงเรียนที่ครูออยู่เขานักเรียนจะเอารถไปจอดไว้ในแล้วก็ล็อก ใส่ อ่าประตูใส่ล็อกใส่ อ่ กระแจไว้นะทุกคน ถ้าจอดอยู่นอกแบบนี้จอดสะสายอยู่นอกแบบนี้รถจะบ่อยู่แล้วรถเนาะเสียแล้วบางครั้งก็ได้คืนบางครั้งก็บ่ได้คืนย้อนหยังครูออจึงกล้าเว้าเพราะว่ารถครูออเสียสองคันบ่ได้คืนเลยแล้วก็ของน้องชายอีกเนาะเสียนี่แหละแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเมืองไทยปลอดภัยทุกคนแล้วก็น้องๆนักเรียนเล่นกีฬาจนฮอดแลงเนาะมีกิจกรรมเล่นกีฬาแล้วก็เรียนเพิ่มเนาะมีหลายๆอย่างให้น้องๆนักเรียนได้อ่าทำกิจกรรมอยู่โรงเรียนนักเรียนซ้อมกีฬาแล้วก็ผู้ปกครองบางคนก็เอารถส่วนตัวมารับบางน้องก็อ่านี่เอารถมาเองแล้วมาจอดไว้อยู่นอกโรงเรียนนี่แหละโอ้เห็นแล้วใจหายใจหายวาบๆเลยแบบเอ้ยจะบ่มีคนเอาบ่เมื่อกี้เนาะก็ไปถ่ายเบิ่งคิดว่าเขาจะใส่โซ่ใส่ล็อกแต่ที่จริงเขาบ่ได้ใส่หั้นนะทุกคนเขาก็บ่ย้านเนาะว่าเออสิมีคนมาลักมาขโมยหั้นนะทางพุ้นก็จะเป็นบ้านเนาะเป็นบ้านคน
เป็นหมู่บ้าน
เป็นเป็นหมู่บ้านบ่ตากล้องอันนี้
โน่นเซ็นโทรหมู่บ้านมาทีหลัง
อ๋อ
นี่ก็หมู่บ้าน
พู้นปลายปลายบ้านเนาะอยู่พุ่นแม่นบ่ตากล้องอยู่พู้นเนาะ
ใช่เซ็นโทร
อ๋อแล้วก็นี่เป็นหมู่บ้านแล้วก็อ่านี่เป็นโรงเรียนถือว่าโรงเรียนนี้ก็ใหญ่สมควรเนาะแต่ยังมีโรงเรียนที่ว่าใหญ่กว่านี้อีกโอ้
ใหญ่กว่านี้อีก สามพัน สี่พัน ห้าพัน โรงเรียนบางกะปิ โรงเรียนบ้านบางกะปิ
อ๋อ โรงเรียนนี้มีพันกว่าเนาะน้องๆเขา
โรงเรียนนี้แยกมาจากโรงเรียนบางกะปิ
อ๋อเนาะทุกคน
เพราะว่าตรงนั้นขยายไม่ได้แล้ว ที่เต็ม
อ๋อ เนาะทุกคนคลิปนี้ครูออก็อยากให้ทุกคนเบิ่งอ่าอยากให้ทุกคนเบิ่งรถที่น้องๆนักเรียนมาจอดไว้เนาะว่ามีความเชื่อถือและความปลอดภัยสูงอ่าสำหรับคลิปนี้ครูออก็อยากให้ทุกคนชมเนาะแล้วเดี๋ยวครูออจะไปถ่ายอยู่ทางหลังนี้เป็นสวนทุกคนเขาปลูกข้าวปลูกโอ้หลายอย่างเนาะฝากทุกคนไปชมคลิปต่อไปแล้วฝากทุกคนกดติดตามช่องของ Kru orlada เนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ครูออเดเนาะถ้าครูออเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ครูออก็จะจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะสนับสนุนให้กำลังใจครูออโดยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อสำหรับคลิปนี้ครูออต้องกล่าวคำว่าสบายดีพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ไปไปไปเบิ่งสวนเขาเจ้าเนาะว่าเป็นแนวใดเขาปลูกหยังแด่เห็นมื้อนี้ เขาอัปเดตทุกคนไป